ปลามันเหลือ เดี๋ยวจะทำปลาฟูเหมือนปลาดุกฟูนะ แต่ว่าเป็นปลาสวาย ทำได้เหมือนกันมีเนื้อเยอะ อันดับแรกแกะเนื้อปลาก่อนเอาแต่เนื้อ นี่เอาแต่เนื้อล้วนๆเด้อ ใช้มือนะคะ ไม่ใส่ถุงมือนะคะทำกินเองค่ะ เอาแต่เนื้อล้วนๆ เนื้อปลาล้วนๆ แล้วก็แกะเสร็จแล้วก็จะเอามาตำค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงแกะให้เสร็จก่อนนะ แกะเสร็จแล้วคราวนี้ก็จะใส่น้ำมันพืชนิดนึงแล้วก็เอาตำ ใส่น้ำมันพืชนิดนึงปุ๊บเอานิดเดียว ตำก่อนค่ะ น้ำมันก็เดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ปลามาดูซิว่าจะกระเด็นไหม ไม่เคยทำทำครั้งแรก อู้ไม่กระเด็น หวากระเด็นด้วยกระเด็นกระเด็น ว้าวว้าวกระเด็น เอาแค่นี้พอเนาะ ใส่ไว้นี้อืมกระเด็นไปหน่อยแต่ก็โอเค สวยค่ะสวยแล้ว เสร็จแล้วค่ะทอดเสร็จแล้วนะหน้าตาน่ากินเนาะเดี๋ยวเราไปยำกันต่อเลยจ้ะต้องทำน้ำยำก่อนนะ พี่แมวทำน้ำยำปลาดุกฟูหรือว่าปลาสวายฟูของพี่แมวแบบฉุกเฉินนะ หาถั่วไม่มีหาทางบ้านไม่มีจะเอาถั่วอะไรแต่แทนดีหึ ไปค้นในตู้เย็นมาได้ถั่วมันเดินมาภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปค้นหาแล้วก็จะเขียนให้ดูนะได้ถั่วมันเดินแทนถั่วลิสงเออเราอยู่เยอรมันเนาะบางทีของมันก็ขาดน่ะอืมอันนี้น้ำปลานะจ๊ะน้ำปลาแล้วก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงอยากจะใส่หวานแค่ไหนก็ใส่ไป ชุบเนี่ยแล้วก็ หอมแดงหอมแดง มีอะไรก็ใส่ไปจ้าอะไรอร่อยก็ซอยลงซอยลงนะจ๊ะพี่แมวซอยเอาไว้แล้วแล้วก็มีมะนาว นี่นะมะนาวหนึ่งซี่จะบีบเข้าไปแค่นิดเดียวไม่ให้เปรี้ยวเยอะ ปกติแล้วเออที่เมืองไทยก็จะใส่มะเออมะม่วงมะม่วงเปรี้ยวหรือมะดันอะไรเนี่ยแหละแต่เยอรมันไม่มีก็เลยใช้นี่แหละแค่นี้พอ เดี๋ยวจะเอามาราดให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง ปลาปลาสวายฟูทอดแล้ว น้ำยำก็ทำเสร็จแล้วนี่นะจากคลิปที่แล้วที่อธิบายนะปุ๊บราดลงไปเลยจ้า แล้วก็โรยด้วยถั่วมันเดิลนะถั่วมันเดิลเพราะว่าถั่วลิสงไม่มี ภาษาเยอรมันเรียกถั่วมันเดิลอ่าแค่นี้แหละค่ะกินไม่เผ็ดก็กินได้หน้าตาแบบนี้นะจ๊ะ